ถ้าหนูขอพรได้ หนูอยากให้พ่อกับแม่ รักกันมากๆ แม่ของหนูจะได้หายป่วยจากโรคซึมเศร้า แม่ อย่าเครียดสิคะ เดี๋ยวน้องหน้าแม่สวยนะ
ใกล้คลอดแบบนี้ ผัวยังไปเมาหัวลาน้ำกลับบ้านเหมือนหมาอยู่ทุกวัน
คุณก็เป็นซะแบบเนี้ยลูกในท้องน้ำหนักเลยไม่ถึงเกณฑ์ไง ก็เพราะว่ามีแม่แบบนี้หรือเปล่า
คุณกลับบ้านดึกทุกวัน
ก็ผมทำงานไง คุณรู้หรือเปล่าว่างานของผมมันต้องไปทำที่ไหนยังไงบ้างเนี่ย
แล้วคุณไม่คิดว่าจะเหนื่อยบ้างเหรอกับการอุ้มท้องเก้าเดือนเนี่ย
ผมออกไปทำงานผมก็ก็เนี่ย
พ่อกับแม่หยุดทะเลาะกันได้แล้ว หนูไม่อยากให้หนูได้ยินเสียงนี้ ถ้าไม่คิดถึงหนู ก็คิดถึงน้องที่กำลังจะเกิดบ้าง และสุดท้าย หนูขอให้ทุกคน อย่าใช้พรเป็นยารักษาสุดท้ายของคุณ
ดูแลสุขภาพตัวเองและคนที่เรารักตั้งแต่วันที่ยังไม่ป่วย โรงพยาบาลศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น